คุณผู้ฟังคะ เคยไหมคะที่เจอคำถามนี้ ถ้าอยากลงทุนแบบกระจายความเสี่ยง แต่ไม่อยากเลือกหุ้นเอง ไม่ชอบกองทุนรวมแล้วมีอะไรอีกนะ ที่น่าสนใจ หรืออาจจะเคยได้ยินชื่อบริษัทระดับโลก ที่ชื่อว่า Berkshire Hathaway แล้วสงสัยว่า เฮ้ย บริษัทนี้เขาทำอะไรกันแน่ และที่สำคัญคือ ถ้าเราซื้อหุ้น Berkshire Hathaway เนี่ย มันเหมือนเรากำลังซื้อ ETF หรือเปล่า ถ้าคำถามเหล่านี้วนเวียนอยู่ในหัวของคุณแล้วล่ะ ก็คุณมาถูกที่แล้วค่ะ วันนี้ Wealth Thinker จะมาไขปริศนาเหล่านี้ ให้ฟังแบบเจาะลึก สนุกสนาน และเข้าใจง่ายที่สุด สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Wealth Thinker ตอนนี้ช่องเรามีระบบสมาชิกแล้ว กดปุ่ม สมัครใต้คลิป คำเตือน พอดแคสต์นี้จัดทำขึ้นเพื่อการศึกษาและแบ่งปันมุมมองเท่านั้นมิได้เป็นคำแนะนำการลงทุนส่วนบุคคล ผู้ฟังควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมและพิจารณาตัดสินใจด้วยตนเองการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ครบถ้วนก่อนตัดสินใจ เรามาเริ่มกันเลย ตอน เปิดอาณาจักร Berkshire Hathaway หุ้นตัวเดียว เหมือนมี ETF ทั้งพอร์ตจริงหรือ เอาละค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาไปสำรวจอาณาจักรการลงทุนที่ใหญ่ยักษ์มากๆ หนึ่งในนั้นที่ดังที่สุดก็คือ Berkshire Hathaway ชื่อนี้ถ้าใครอยู่ในวงการลงทุน หรือแค่เคยผ่านหูผ่านตาข่าวเศรษฐกิจมาบ้างเนี่ย เป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่รู้จัก เพราะนี่คือบริษัทของนักลงทุนระดับตำนาน ปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์และคู่หูนักคิดผู้ล่วงลับ ชาลีมังเกอร์ นั่นเองค่ะ หลายคนอาจจะเคยสงสัยว่า Berkshire Hathaway เนี่ย เขาทำอะไรกันแน่ ฟังดูเหมือนบริษัททั่วไป แต่ทำไมมันถึงยิ่งใหญ่ และเป็นที่จับตาของนักลงทุนทั่วโลกได้ขนาดนี้ แล้วการซื้อหุ้นของเขาเนี่ย มันจะเหมือนกับการซื้อ ETF หรือเปล่า คำตอบก็คือ ไม่ได้เหมือนเป๊ะซะทีเดียวค่ะ แต่ก็มีอะไรที่คล้ายกันอยู่บ้าง วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมถึงไม่เหมือนเป๊ะ และมันต่างกันตรงไหน รวมถึงอะไรคือความพิเศษของ Berkshire Hathaway กันค่ะ Berkshire Hathaway เขาทำอะไรกันแน่ ก่อนอื่นเลย มาทำความรู้จักกับ Berkshire Hathaway กันก่อนค่ะ บริษัทนี้ไม่ใช่บริษัทที่ผลิตสินค้าอะไรออกมาขายโดยตรงนะคะ แต่เป็นเหมือนบริษัทแม่ หรือที่เรียกว่า Holding Company ที่ถือหุ้นบริษัทลูกไว้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ เปรียบง่าย ก็เหมือนคุณมีตะกร้าใหญ่ๆใบหนึ่ง แล้วในตะกร้านั้นก็มีของหลายอย่าง ทั้งลูกอม ไอศกรีม รถไฟ ประกัน แบตเตอรี่ หรือแม้กระทั่งเสื้อผ้าชื่อดัง คือมีทุกอย่างที่นึกออกเลยค่ะ Warren Buffett และชาลีมังเกอร์เนี่ยแหละค่ะ คือสองสมองเพชรที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของอาณาจักรนี้ พวกเขาไม่ใช่นักลงทุนธรรมดานะคะ แต่เป็นเหมือนจิตรกรที่ค่อยๆ วาดภาพพอร์ตลงทุนนี้ขึ้นมาทีละชิ้นทีละชิ้น ด้วยฝีแปรงที่เฉียบคม และวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล ภายในอาณาจักร Berkshire Hathaway เนี่ย แบ่งออกเป็น 2 ส่วนใหญ่ ๆ ค่ะ ส่วนที่ 1 ธุรกิจที่ Berkshire Hathaway เป็นเจ้าของทั้งหมด Wholly Owned Businesses ส่วนนี้คือเหมือนกับว่า Berkshire Hathaway ซื้อมาเป็นของตัวเอง 100%เลยค่ะ ไม่ได้แค่ถือหุ้นนะ แต่เป็นเจ้าของและบริหารจัดการเองเลย ลองนึกภาพบริษัทเหล่านี้ดูนะคะ GEICO GEICO บริษัทประกันรถยนต์ยักษ์ใหญ่ของอเมริกา ถ้าใครเคยดูโฆษณาประกันของต่างประเทศ อาจจะคุ้นตากับกิ้งก่าสีเขียวๆน่ารักๆนี่แหละค่ะ บริษัทนี้เป็นหนึ่งในหัวใจหลักที่สร้างกระแสเงินสดให้ Berkshire Hathaway มหาศาลเลย BNSF Railway BNSF Railway บริษัทรถไฟขนส่งสินค้าขนาดใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในอเมริกา คิดดูสิคะว่าในประเทศที่กว้างใหญ่ขนาดนั้น การขนส่งสินค้าทางรถไฟสำคัญแค่ไหน นี่คือเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจเลยนะ Dairy Queen Dairy Queen ร้านไอศกรีม และอาหารจานด่วนที่เราคุ้นเคยกันดี แบรนด์นี้นี่แหละค่ะ ก็เป็นส่วนหนึ่งของ Berkshire Hathaway ด้วยนะ เวลาเราไปกินไอศกรีมก็เหมือนได้ลงทุนไปในตัวเลย See's Candies See's Candies ร้านช็อกโกแลต และลูกอมชื่อดังที่บัฟเฟตต์ชื่นชอบเป็นพิเศษ บอกเลยว่านี่คือธุรกิจง่ายๆ ที่ทำกำไรได้สม่ำเสมอ และบัฟเฟตต์เคยยกย่องว่าเป็นโมเดลธุรกิจที่ยอดเยี่ยม NetJets NetJets ธุรกิจให้เช่าเครื่องบินส่วนตัว คือถ้าคุณอยากเดินทางด้วยเครื่องบินส่วนตัว แต่ไม่อยากซื้อเครื่องบินเอง ก็ใช้บริการของ NetJets นี่แหละค่ะ Marmon Marmon กลุ่มบริษัทที่หลากหลายมาก ตั้งแต่ชิ้นส่วนอุตสาหกรรม อุปกรณ์ก่อสร้าง ระบบน้ำ ไปจนถึงอุปกรณ์ร้านอาหาร คือครอบคลุมแทบทุกอุตสาหกรรมเลยค่ะ ธุรกิจเหล่านี้เป็นเหมือนฐานรากที่มั่นคงให้กับ Berkshire Hathaway เลยค่ะ พวกเขาไม่ได้แค่ซื้อมาแล้วปล่อยไปนะ แต่เข้าไปบริหารจัดการปรับปรุง และทำให้มันต่อยอดอย่างยั่งยืน ส่วนที่ 2 การถือครองหุ้นในบริษัทอื่น ๆ Equity Investments นอกจากธุรกิจที่ถือหุ้น 100%แล้ว Berkshire Hathaway ยังเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ในบริษัทมหาชนชื่อดังอีกหลายแห่งทั่วโลก ที่เรารู้จักกันดีเลยก็เช่น Apple Apple หุ้นใหญ่ที่สุดในพอร์ตของ Berkshire Hathaway เลยค่ะ ปู่บัฟเฟตต์มอง Apple เป็นเหมือน สินค้าอุปโภคบริโภค ที่คนใช้แล้วติดไม่ใช่แค่บริษัทเทคโนโลยี เฉยๆ นะคะ Bank of America Bank of America หนึ่งในธนาคารที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกา Coca-Cola Coca-Cola แบรนด์น้ำอัดลมที่ทุกคนรู้จัก และเป็นหุ้นที่ปู่บัฟเฟตต์ถือมาอย่างยาวนานกว่า 30 ปีแล้ว แสดงให้เห็นถึงปรัชญาการลงทุนระยะยาวของเขา American Express American Express บริษัทบัตรเครดิต และบริการทางการเงิน จะเห็นได้ว่า Berkshire Hathaway เนี่ย ถือครองธุรกิจและหุ้นในหลากหลายอุตสาหกรรมมาก มาก ตั้งแต่สินค้าอุปโภคบริโภค การเงิน เทคโนโลยี พลังงาน ไปจนถึงการขนส่ง ปู่บัฟเฟตต์เชื่อในการลงทุนในธุรกิจดีๆ ที่เข้าใจง่าย และมีกำแพงป้องกันคู่แข่ง หรือที่เรียกว่า Economic Moat นั่นเองค่ะ แล้วซื้อหุ้น Berkshire Hathaway เหมือนซื้อ ETF ไหม มาถึงคำถามสำคัญของเราค่ะว่า การซื้อหุ้น Berkshire Hathaway Class B BRK.B ซึ่งเป็นหุ้นราคาที่นักลงทุนทั่วไป เข้าถึงได้ง่ายกว่า Class A BRKA ที่ราคาสูงลิ่วจนน่าตกใจเนี่ย มันเหมือนกับการซื้อ ETF หรือเปล่า ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับ ETF กันก่อนค่ะ ETF ย่อมาจาก Exchange Traded Fund หรือกองทุนรวมดัชนีที่ซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ พูดง่ายๆก็คือ ETF เนี่ย มันเป็นเหมือนตะกร้าหุ้นที่รวมหุ้นหลายๆ ตัวเข้าไว้ด้วยกันค่ะ แล้วเราสามารถซื้อขายตะกร้าหุ้นนี้ได้เหมือนกับซื้อขายหุ้นปกติเลย ความคล้ายคลึงระหว่าง Berkshire Hathaway กับ ETF 1. การกระจายความเสี่ยง Diversification Berkshire Hathaway การซื้อหุ้น BRK.B ทำให้คุณได้ลงทุนในธุรกิจหลากหลายประเภท ทั้งบริษัทที่ Berkshire Hathaway เป็นเจ้าของโดยตรง และบริษัทที่ Berkshire Hathaway ถือหุ้นอยู่จำนวนมาก ทำให้พอร์ตของคุณกระจายตัวไปในหลายอุตสาหกรรม และหลายบริษัท ลดความเสี่ยงจากการลงทุนในหุ้นตัวเดียว ETF โดยธรรมชาติของ ETF มันถูกออกแบบมาเพื่อกระจายความเสี่ยงอยู่แล้วค่ะ เพราะมันคือการลงทุนในหุ้นหลายสิบ หรือหลายร้อยตัวที่อยู่ในดัชนีเดียวกัน เช่น ถ้าคุณซื้อ ETF ที่ตามดัชนี S&P 500 คุณก็ได้ลงทุนใน 500 บริษัทใหญ่ของอเมริกาพร้อมกันเลย 2. ซื้อขายง่าย Liquidity ทั้งหุ้น BRK.B และ ETF สามารถซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ได้เหมือนหุ้นทั่วไป ทำให้มีสภาพคล่องสูง ซื้อขายได้ง่าย ไม่ยุ่งยากซับซ้อน เหมือนกองทุนรวมบางประเภท ความแตกต่างที่สำคัญมาก ระหว่าง Berkshire Hathaway กับ ETF นี่คือจุดที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ ที่ทำให้สองอย่างนี้ไม่เหมือนกัน เป๊ะซะทีเดียว 1. การบริหารจัดการ Management Style Berkshire Hathaway Active Management นี่คือหัวใจสำคัญ Berkshire Hathaway เป็นบริษัทที่บริหารจัดการแบบเชิงรุก หรือ Active Management โดย Warren Buffett และ Charlie Munger สองปรมาจารย์ด้านการลงทุน พวกเขาใช้ความรู้ประสบการณ์และวิสัยทัศน์ส่วนตัวในการตัดสินใจ ว่าจะซื้อธุรกิจไหน ขายธุรกิจไหน หรือถือหุ้นอะไรในปริมาณเท่าไหร่ การลงทุนของพวกเขาไม่ได้ยึดตามดัชนีตลาดใด ๆ แต่ยึดตามคุณค่าที่แท้จริงของธุรกิจและความสามารถในการทำกำไรในระยะยาว ถ้าปู่บัฟเฟตต์ตัดสินใจว่า Apple ดีก็ซื้อเยอะ ถ้าตัดสินใจว่าธุรกิจพลังงานน่าสนใจ ก็เข้าซื้อธุรกิจพลังงานขนาดใหญ่เลย นี่คือการตัดสินใจที่มาจากสมองของมนุษย์ที่มีปรัชญาชัดเจน ตัวอย่าง ปู่บัฟเฟตต์เคยบอกว่าเขาชอบ ธุรกิจที่ไม่ต้องคิดเยอะ เช่น โค้ก เพราะไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหน คนก็ยังดื่มโค้ก นี่คือตัวอย่างของการตัดสินใจที่ไม่ได้อิงดัชนี แต่เป็นวิสัยทัศน์ส่วนตัว ETF Passive Management ส่วนใหญ่แล้ว ETF จะถูกบริหารจัดการแบบเชิงรับ หรือ Passive Management ค่ะ นั่นหมายความว่า ETF ไม่ได้มีผู้จัดการกองทุนที่มานั่งตัดสินใจว่าจะซื้อหุ้นตัวไหน ขายตัวไหนอย่างกระตือรือร้น แต่ ETF จะลงทุนตามกฎเกณฑ์ที่กำหนดไว้ เช่น ถ้าเป็น ETF ที่ตามดัชนี S&P 500 มันก็จะซื้อหุ้น 500 ตัวนั้น ตามสัดส่วนที่ดัชนีกำหนดไว้เป๊ะๆ ไม่มีการเปลี่ยนหุ้นบ่อยครั้ง นอกจากว่าหุ้นตัวนั้นจะหลุดจากดัชนี หรือมีการปรับน้ำหนักตามกฎเกณฑ์เท่านั้นเองค่ะ เป้าหมายของ ETF คือการเลียนแบบผลลัพธ์ของดัชนี ไม่ใช่การพยายามเอาชนะตลาด ตัวอย่าง ถ้าหุ้น Apple มีน้ำหนัก 5%ในดัชนี S&P 500 ETF ก็จะซื้อ Apple ในสัดส่วน 5%ถ้า Apple ราคาขึ้น หรือลงน้ำหนักเปลี่ยนไป ETF ก็จะปรับพอร์ตตามโดยอัตโนมัติ 2. ความโปร่งใสในการเปิดเผยข้อมูล Transparency Berkshire Hathaway Berkshire Hathaway จะเปิดเผยรายการถือครองหุ้นในบริษัทมหาชนต่อสาธารณะทุกไตรมาส ผ่านรายงานที่เรียกว่า 13F Filing แต่นี่คือส่วนที่เป็นหุ้นมหาชนเท่านั้นนะคะ ส่วนธุรกิจที่ Berkshire Hathaway เป็นเจ้าของ 100%รายละเอียดภายในจะไม่ได้เปิดเผยสู่สาธารณะอย่างละเอียดเท่าบริษัทมหาชนทั่วไป นอกจากนี้ กลยุทธ์การลงทุน หรือหุ้นตัวต่อไปที่ปู่บัฟเฟตต์จะซื้อ มักจะเป็นความลับจนกว่าเขาจะซื้อเสร็จแล้ว หรือจนกว่าจะถึงกำหนดเปิดเผยข้อมูลค่ะ ETF ETF ส่วนใหญ่จะเปิดเผย รายการถือครองหลักทรัพย์ แบบรายวันเลยค่ะ ทำให้คุณรู้ได้ตลอดเวลาว่า ETF ที่คุณถืออยู่กำลังลงทุนในหุ้นตัวไหนบ้าง สัดส่วนเท่าไหร่ นี่คือจุดเด่น เรื่องความโปร่งใสที่ชัดเจนมากๆ 3. ค่าธรรมเนียม Fees Berkshire Hathaway การซื้อหุ้น Berkshire Hathaway คุณไม่ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมการจัดการ โดยตรงเหมือนกับการซื้อกองทุนรวม หรือ ETF นะคะ ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานของ Berkshire Hathaway จะฝังอยู่ในการดำเนินงานของบริษัทลูกต่างๆ ที่พวกเขาเป็นเจ้าของอยู่แล้วค่ะ ETF ETF ส่วนใหญ่จะมี อัตราส่วนค่าใช้จ่าย หรือ expense ratio ที่คุณต้องจ่ายเป็นประจำทุกปี เพื่อเป็นค่าธรรมเนียมการบริหารจัดการกองทุน แม้ว่า ETF ส่วนใหญ่จะมีค่าธรรมเนียมที่ต่ำกว่ากองทุนรวม แบบ Active Management แต่ก็ยังเป็นค่าใช้จ่ายที่คุณต้องคำนึงถึงค่ะ 4. ขอบเขตการลงทุน Investment Scope Berkshire Hathaway มีความยืดหยุ่นสูงมากในการลงทุนค่ะ ปู่บัฟเฟตต์สามารถลงทุนในธุรกิจประเภทใดก็ได้ ที่เขาเข้าใจและมองเห็นคุณค่า ไม่ว่าจะเป็นบริษัทขนาดเล็กกลางหรือใหญ่ สามารถเข้าซื้อกิจการทั้งหมดได้เลย หรือแค่ถือหุ้นบางส่วนก็ได้ การลงทุนไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในตลาดหลักทรัพย์เท่านั้น แต่รวมถึงการซื้อธุรกิจนอกตลาดด้วย ตัวอย่างการที่ Berkshire Hathaway เข้าซื้อ BNSF Railway ทั้งบริษัท แสดงให้เห็นถึงการลงทุนที่ลึกซึ้งกว่าแค่การซื้อหุ้นในตลาดค่ะ ETF ขอบเขตการลงทุนของ ETF จะถูกจำกัดตาม ดัชนี หรือประเภทสินทรัพย์ ที่มันออกแบบมาเพื่อติดตามค่ะ เช่น ETF หุ้นเทคโนโลยี ก็จะลงทุนเฉพาะหุ้นเทคโนโลยี หรือ ETF ทองคำก็จะลงทุนในทองคำเท่านั้น ไม่สามารถออกนอกกรอบที่กำหนดไว้ได้ สรุป ไม่เหมือนกัน แต่ให้อะไรที่คล้ายกัน จากที่เล่ามาทั้งหมดจะเห็นว่าการซื้อหุ้น Berkshire Hathaway กับการซื้อ ETF นั้นไม่เหมือนกันเป๊ะ แต่ให้ผลลัพธ์บางอย่างที่คล้ายกัน ถ้าคุณซื้อ Berkshire Hathaway คุณกำลังลงทุนในบริษัทที่ถูกบริหารจัดการเชิงรุก โดยนักลงทุนระดับโลกอย่าง Warren Buffett และชาลีมังเกอร์ ซึ่งมีปรัชญาการลงทุนที่ชัดเจนและพิสูจน์ตัวเองมาแล้ว ยาวนาน คุณจะได้รับประโยชน์จากการตัดสินใจลงทุนของพวกเขา และการกระจายความเสี่ยงในรูปแบบที่พวกเขาเห็นว่าเหมาะสม และเข้าลงทุนในธุรกิจที่พวกเขาเข้าใจจริง ๆ นี่คือการลงทุนที่พึ่งพา ความสามารถของผู้บริหารเป็นหลักค่ะ ข้อควรระวัง แม้ว่าจะมีผลงานในอดีตที่ดี แต่ผลการดำเนินงานในอนาคตย่อมไม่สามารถรับประกันได้เสมอไปนะคะ และความสำเร็จของ Berkshire Hathaway นั้น ผูกติดอยู่กับวิสัยทัศน์ของ Warren Buffett เป็นอย่างมาก ซึ่งในอนาคตที่เขาไม่ได้อยู่บริหาร แล้วก็อาจจะมีความท้าทายใหม่ๆ เกิดขึ้นได้ ถ้าคุณซื้อ ETF คุณกำลังลงทุนในตะกร้าหุ้นที่บริหารจัดการแบบเชิงรับ ตามกฎเกณฑ์ของดัชนีใด ดัชนีหนึ่ง คุณจะได้ผลตอบแทนที่ใกล้เคียงกับดัชนีนั้นๆ และได้รับประโยชน์จากการกระจายความเสี่ยงในวงกว้าง โดยไม่ต้องพึ่งพาการตัดสินใจของใครเป็นพิเศษ นี่คือการลงทุนที่พึ่งพา ประสิทธิภาพของตลาดโดยรวมเป็นหลักค่ะ ดังนั้นการตัดสินใจว่าจะลงทุนใน Berkshire Hathaway หรือ ETF ขึ้นอยู่กับเป้าหมายและความเข้าใจในการลงทุนของคุณค่ะ ถ้าคุณเชื่อมั่นในปรัชญา Value Investing ของ Warren Buffett อยากให้เงินของคุณถูกบริหาร โดยคนที่มีวิสัยทัศน์และประวัติศาสตร์พิสูจน์แล้ว และต้องการการกระจายความเสี่ยงในรูปแบบของบริษัท Holding Company การลงทุนใน Berkshire Hathaway ก็อาจจะเป็นทางเลือกที่น่าสนใจครับ เหมือนเราได้ฝากเงินให้ปู่บัฟเฟตต์ช่วยบริหารพอร์ตให้เลย แต่ถ้าคุณต้องการการลงทุนที่เรียบง่าย โปร่งใส ต้องการผลตอบแทนที่อิงตามดัชนีตลาดโดยรวม ไม่ต้องการพึ่งพาผู้จัดการกองทุนคนใดคนหนึ่ง และชอบค่าธรรมเนียมที่ต่ำ ETF ก็เป็นทางเลือกที่ยอดเยี่ยมมาก ๆ ค่ะ ทั้งสองอย่างต่างก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไป และตอบโจทย์นักลงทุนในแบบของตัวเองค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดคือการศึกษาข้อมูลให้รอบด้าน ทำความเข้าใจในสิ่งที่คุณกำลังจะลงทุน และเลือกลงทุนในสิ่งที่เหมาะสมกับเป้าหมาย และระดับความเสี่ยงที่คุณรับได้มากที่สุดนะคะ หวังว่าพอดแคสต์ในวันนี้จะช่วยคลายข้อสงสัย และทำให้คุณผู้ฟังเข้าใจเรื่องของ Berkshire Hathaway และความแตกต่างกับ ETF ได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ อยากจะขอเชิญชวนให้ทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเรากดแชร์ เพื่อแบ่งปันความรู้ดีๆ ให้กับเพื่อนๆของคุณ และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามพอดแคสต์ของเรา จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ในตอนต่อไปนะคะ หากคุณมีคำถามหรือมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย พวกเรายินดีที่จะตอบทุกคำถาม สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังพอดแคสต์ของเราในวันนี้นะคะ หวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์ และนำไปปรับใช้กับชีวิตของตัวเองได้ พบกันใหม่ในพอดแคสต์ตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ